สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป ไหว้พระ วัดหลวงพ่อโสธรนะครับฉะเชิงเทรา ไปแบบลุยๆนะครับ ไปโดยรถไฟให้ดูตั๋วสิซื้อตั๋วแล้ว
ดูตั๋วไปกับรถไฟ
เดี๋ยวเราจะไปต่อรถ ที่หัวลำโพงนะครับ อันนี้ขึ้นจากศาลายา
สถานีศาลายา
ไปกับคนนี้ครับ
ค่าโดยสารคนละแปดบาท สองคนสิบหกบาท เกือบเกือบเฉียดฉิวไม่ทันรถไฟ
อันนี้รถไฟกำลังมานะครับ จะนั่งจาก ศาลายาไปหัวลำโพงก่อนแล้วไปต่อที่หัวลำโพง ไป
ช่วงระหว่างรอรถไฟ ธรรมดาออก สิบโมงสิบนาที เราก็จะไปที่ รถไฟใต้ดินกันนะคะ เอ็ม อาร์ ที โอเค ไปกันเลยค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ ยาฮู ตื่นเต้นไหม โอเค เดี๋ยวช่วงนี้เราก็จะเก็บภาพชมบรรยากาศ ภายใต้ เอ็ม อาร์ ที กัน ว้าว สวยจังเลย เราจะอยู่ในนี้กันประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะคุณ
ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟ อยู่ที่หัวลำโพงนะครับ
เก็บภาพเป็นที่ระลึกหน่อย
อันนี้เก็บภาพเป็นที่ระลึกสำหรับ นี่หัวลำโพง เราจะไม่เห็น ภาพแบบนี้อีกแล้วนะครับในอนาคต จะมีคนมาเก็บภาพ หลายคน
เยอะแยะไปหมดเลย
คนเยอะแยะไปหมด
กูต้องกลับกล้อง
ภาพแบบนี้เราจะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ ในอนาคต เพราะว่าเขาจะรื้อแล้วไปทำใหม่
แต่ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ทำเป็นอะไรนะ
เออ ไม่รู้ว่าจะ เอาพื้นที่ตรงนี้ไปทำอะไร วันนี้ก็มี รถจักรไอน้ำ เอามาวิ่งไปอยุธยา โอ้ มีคนมาถ่ายรูปเยอะแยะเลย ครับผม อ่า อยู่ฝั่งนี้เหรอ นี้ก็ดูรถจักรไอน้ำ
เลือกจำนวนผู้โดยสารหนึ่ง แล้วก็โอเครถออก นี่นะคะ มาด้วยค่ะมาค่ะมาค่ะมาค่ะสิบสามบาทนะคะ จากนั้นก็หยอดธนบัตรเนื่องจากว่าตอนนี้เราได้ซื้อตั๋วไปแล้วนะ เรามาสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ก็ทำตาม อืม เลือกจำนวนผู้โดยสารเราจะไปกันสองคน แล้วก็ ไงต่อ พิมพ์ตั๋ว โอเค อันนี้ก็ cancel ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราเพราะเราได้ซื้อไปแล้ว คนละกี่บาทเอ่ย สิบสามบาทนะคะ
โปรดทราบ
รถออกเวลาสิบนาฬิกาสิบนาทีช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไป
ขณะนี้เหลือเวลาประมาณสามนาที จะได้ขบวนรถด่วนโดยสารปรับอากาศขบวนที่ เจ็ดสิบห้า
ไปไหนกัน
กรุงเทพปลายทางหนองคายเที่ยวกำหนดเวลา
ไป สถานีรถไฟฟ้า
แปดนาฬิกายี่สิบนาที
ใต้ดิน
จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่สิบสี่กองประสานกรุงเทพขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นที่รถไฟฟ้าใต้ดินกันนะคะช่วงระหว่างนี้ไปกันค่ะ ไป
ตอนนี้ได้เวลารถออกแล้ว รอมา ชั่วโมงกว่า เดี๋ยว เราไปกันเลยนะครับ กว่าจะถึงฉะเชิงเทราก็น่าจะประมาณเที่ยง ไป
อยู่บน
ตอนนี้เราอยู่บนรถ ที่จะเดินทางไปฉะเชิงเทราแล้ว มีตั๋ว เดี๋ยวถ้าไงแล้วเดี๋ยว
จะถึงแล้ว
ถึง
จะถึงกี่โมงนะวันนี้
ถึงประมาณเที่ยง
หรือเปล่า
<laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าถึง ตามเวลาที่เรา ตั้งใจไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวแจ้งอีกที ก่อนเวลาสิบนาที
มาถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบ
ใช่ ถึงก่อนเวลาสิบนาที
ก็ เดินตามเขาไปเรื่อยๆ ไม่รู้ไปไหนก็ตามไปเรื่อยๆแล้วกัน ถึงตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบก่อนเวลาสิบนาทีครับ
หนึ่งสอง ตอนนี้เรามาถึงวัดหลวงพ่อโสธรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้แต่ว่าเพื่อเป็นการ รักษาความปลอดภัยของตัวเองนะคะ เราก็จะไม่เข้าไปข้างในเพราะว่า คิวยาวมากเป็นความเสี่ยงนะคะ เราไม่อยากที่จะให้เรา เป็นเอ่อเสี่ยงกับกับใครทั้งนั้นเนาะเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็ทุกๆคน เราก็ขอไหว้หลวงพ่อข้างนอกนะคะ ดูดูดูแถวนะคะ ด้านหลัง เห็นไหมคะ เห็นเห็นแถวใช่ไหมคะ เพื่อนๆเห็นแถวใช่ไหมเนี่ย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 
ขนาดแถวยังยาวขนาดนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ เห็นแถวไหม
ขนาดแถวยังยาวขนาดนี้ แล้วข้างในจะแน่นแค่ไหนเพราะว่า
อ่าโอเค เพราะนั้นเราขอไหว้หลวงพ่อหลวงพ่อข้างนอกแล้วกันเนาะ
เดี๋ยวไปไหว้องค์จริงแล้วกัน ปิดตรงกลาง
ไม่ใช่
คนเยอะมากครับดู ดูครับ แถวยาวมากแล้วคนก็เยอะ เดี๋ยวเราไปไหว้องค์จริงกัน
เออ กดไปดูแล้วก็ถ่ายสูงๆ ขอไหว้หลวงพ่อข้างนอกแล้วกันนะ
อืมคนเยอะมากเกินไป อย่างนี้
ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ไหว
ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้เหมือนกัน
คนเยอะเกินไปนะครับ
เพื่อความปลอดภัยเราไม่เข้าอ่ะ
เดี๋ยวเอาไว้ เราหาโอกาสมาวันธรรมดาแล้วกันนะ
อืม
วันนี้คนเยอะเกินไป งั้นเดี๋ยวเราไหว้ข้างนอกแล้วกัน ไปไปตรงริมน้ำ
ริมน้ำดีกว่าค่ะ
วันนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวมา แล้วก็ไปซื้อหมูปิ้งใช่ไหม หมูปิ้งที่สถานีรถไฟ หิวดิ โอ้ยกินบ่ปากเลย เดี๋ยวผม กินข้าวก่อน
ร้อนมากๆ คนก็เยอะกลัวจะเป็นคลัสเตอร์
ตอนนี้กำลังขึ้นรถ
โควิดระลอกใหม่
กำลังขึ้นรถสองแถว ไปสถานีรถไฟ
ค่ารถสองแถว
คนละแปดบาท
คนละแปดบาท
บ๊ายบาย วันนี้เราไปไหว้ หลวงพ่อโสธรแล้ว กำลังมารอรถกลับ
ถึงแล้ว หลังจากที่กลับจากไปไหว้หลวงพ่อมา ทีนี้เราก็อยู่ที่สถานีหัวลำโพงเตรียมกลับบ้านที่ศาลายาแล้วนะ นั่งรถไฟ เอ่อรถไฟออกเวลา สิบหกจุดสี่ศูนย์นะคะ เป็นรถสุพรรณน่าจะเป็นรถสุพรรณหรือรถชุมทางหนองปลาดุก ตอนนี้ก็รอรถไฟอยู่ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
แต่ร้อนอ่ะ
แต่ร้อน
เออ ร้อนมากๆ ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ตอนนี้อยู่ที่สถานีศาลายานะขากลับ ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบเอ้ย สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย เอ
ครับ คุณการรถไฟ
วันนี้ประทับใจ
ไม่เสียเวลา
ประทับใจในการเดินทาง กับรถไฟมาก ไม่เสียเวลาเลยแถมมาถึงก่อนเวลาอีก โอ้
ไปเดี๋ยวเราไปดูงาน
ไม่น่าเชื่อ